เรามาทอดหัวปลากันก่อนจ้า ปิ๊บ ให้โค้งๆเพื่อความสวยงาม ต่อด้วยเนื้อปลาคลุกแป้งนะคะ คลุกอ่อนๆนะจ๊ะ ไม่ได้ไปคลุกเยอะแยะนะจ๊ะ นี่จ้ะ ทอดปลาคลุกแป้งเลยค่ะ ปลานิลคลุกแป้งนะจ๊ะ เขย่าปลานะคะ เพื่อไม่ให้ติดกระทะ แล้วก็ พยายามแบบ ให้เหลืองก่อนแล้วค่อยกลับนะจ๊ะ เมื่อเหลืองแล้วเรากลับกันเลยนะจ๊ะ นี่จ้า ก็จะออกมาแบบนี้นะจ๊ะ อันนี้คือเหลืองแล้วนะจ๊ะ เหลืองทองผ่องอำพันใส่ใบมะกรูดเลยนะจ๊ะ อ้าวแล้วปิดไฟเลยจ้า ปิดไฟเลยนะจ๊ะ นี่ค่ะหน้าตา ความเหลืองทองนะจ๊ะ